บอยเบิ่งพี่น้อง ปลาทูหน้าหักหน้างอ มันน่ะเลิศสมันแตน อันนี้สิกินเมี่ยงปลาทูส้มตำขนมเส้นหอยเชอรี่น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ยผักคือเก่าพี่น้องเอ้ยคนผู้เก่ากับกินผักคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 หิมะบัดที่นี่มาลุยน้ำกันพี่น้อง พี่น้องเมี่ยงส้มตำขนมเส้นหอยเชอรี่ปลาทู พูดน่ะ ระฆังกำลังตีเลยโบยของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกาเท่านั้นเท่านั้นนอนนอนนอนเจ้พี่น้องบอสมันจะได้ปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีซับไลปูนี่อีปีอีปีอีปีซับไลมาซอยข่อยแน่ เพลงเขาบอกว่าเปลี่ยนเพลงเลยยังเปลี่ยนเพลงอย่างเพลงมวนกระดอโอ้ยเลยสมัยใจมาบัดที่นี่มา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 กินน้ำกันมามาเอาบัดดีกัน มาได้จ้ะพี่น้องสู้สู้คนสบายดีกันว่าจ้าคอยก็สบายดีอยู่หิมะมากินเมี่ยงปลาทูน้ำกันเนี่ยเห็นไหมเมี่ยงปลาทูส้มตำน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดปลาทู ปลาทูนางอนาหักพี่น้องเอ้ยผักคือเก่าพี่น้องเอ้ยคนผู้เก่ากับกินผักเก่าเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยไม่ได้เลยสมัยแต่อะไรทั้งไหนดีมันจังสีบอกเคี่ยงเจ้าของ เอาแบบว่ามันถือใจเจ้าของได้ว่ามันถือใจพวกเจ้าเด้ ก็จะเป็นที่ว่าผูกเรือนตามใครผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนแม่นบ่ล่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เอาจังสี่ล่ะแบบอู้แบบวันสี่ล่ะเอาตอนนี้จักหน่อยเอ้ยเห็นบ่เลิศสมัยแต่นเลยมามามาซอยกันซอยกันหันมาทางนี้หน่อยมาสิมามาซอยกันซอยกันออกมาซอยออกมาซอยมาซอยเมียงปลาทูนางอกับยายชมพู เปิดโคก ก่อนจะกินก็ต้องเปิดโคก ก่อนกินโคกทำไงเอาก็เปิดกันเนาะ ว่าเปิดจะกินติว่าเลยจะมันแต่เลย มันแบบว่าเห็นฟองมันอยู่ก่อนมันซ่า อู้กินปลาแดกปลาแดกถือใจค่ะปลาแดกกินแบบว่าโอ้โห อันอยู่หน้าบ้านนี้ฮอตท้ายบ้านพี่น้องเอ้ยปลาแดกอ่ะมันเลิศสมัยแต่งบ้านนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเต็มถ้วยเลยโอ้พี่น้องเอ้ย บ่โยกหรอกเพราะว่ามันสีน้ำย่อยเพราะว่ามันนั่นเอามาตั้งหม้อน้ำน่ะตำหมูหุ้งไหมจ้า น้ำลายไหลน้ำลายเงี้ยหยดหยดบ่โอ้เลยสมัยแต่เลย เชียร์เท่านี้แต่พี่น้องสุขุสู้คน มีแห้งท้องยาวนิ้ว ลุยเราได้บัตรที่ไหน เอาจากไหนก่อนเอาน้ำไว้ทั้งปีก่อน เออสิบ่เออมันจากไหนมันถึกใจเจ้าของ เออเห็นบ่นี่ขวดเปล่าเถ่าป่วยขวดเปล่านี่มีหอดซ่อนบ่ซ้อนทำไมนี่ วันนี้เอาทางไหนก่อน นี่มันต้องอย่างนี้ ก็ขนมเส้นใส่นะเธอนี่ ขนมเส้นใส่โอ้ก่อนอื่นขอสูบเส้นก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนขอสูบเส้นโซ่ก่อน เส้นยาวๆนี่บ่เส้นยาวๆเป็นกิโลนี่บ่ หัวมันจะกิน มากินหัวมันจะกินอะไรปลาทูแบบโอ้ยหนอนทูทู ไอ้คือหอนหอนหอน ซุปไม่ไหมไง ก้างออกแต่แป๊บนึงแป๊บนึงไปเอาถ้วยมาใส่ก้างก่อนมาแล้ว ถ้วยใส่ก้างพี่หน่อย ก้างปลาทูปลาทูมีก้างก็ต้องเอาถ้วยใส่ก้างไปธรรมดา โอ้ เลือดสมันแตงเลยพี่น้องเอ้ย ไข่มันอ่ะโอ้มันไข่มันไข่ปลาไข่ปลา10 นิ้วเลยมาสน มือจะของหรอก ผู้ใดไปมือคนอื่นไม่กินหรอก ผู้ใดเดือดร้อนทำหัวปอดมัน <laughs> ไม่ได้หาให้กินดอก <laughs> เป็นบ่ ยินเสียงนกห้องบ่ นกบอกเลยเก้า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  กลางไหล เก้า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 มีหอยเชอรี่พร้อมบ่ นะหอยเชอรี่ใส่เลย โอ้ข้อกับห้องข้อได้บัดทีนี้ พี่น้องเอ้ยปุ่น เลิศ แซ่บ จ้ะ เออพวกเราไปมากินกัน ขันมือมาขันมือมา มีลมมาดิ ฝนมาตกแต่มีลม มีลมมีลมมีลมแต่ฝนไม่ตก เลิศสมันแตงไง ลมแรงด้วยนะ ขึ้นกำแพงเมืองจีนจะพูดระวังลมพัดลงมา ตก จากกำแพงเมืองจีนแขวหักมันเลิศแต่มันแตงไปที่นี่โอ้ยอันนี้ใส่ ใส่น้ำจิ้มก่อนเนี่ยน้ำจิ้มเผ็ดๆนี่วะ ใส่น้ำจิ้มให้เธอเนี่ยโอ้ตำหุ่งกับเผ็ดแล้วใส่น้ำจิ้มอีก มันจะจื้อบัดทีนี้ เลิศแต่มันแต่ง คุยมัน แซ่บ บอกเลยคำเดียวแซ่บ หาง มันหางปลาทู กินแต่ถึงหาง หน่อยมันคักจ้ะ ไปเบิ้งกลางดีๆเด้อ ปลาทูเนี่ยมีก้างเนี่ย ก้างปากคอไปหาหมอประท่านนี่มื่อนี้มันอย่างวันอังคาร นี่วันอังคาร วันอังคาร โอ้พี่น้องเอาเรื่องน้ำสีเลยเนาะโบ้ย นี่จื้อบัดที่นี่ ลืมน้ำจิ้มใส่ก่อนโอ้ลืมน้ำจิ้มตัวนี้ ตำหุ่งกับเผ็ดเลยเด้ใส่น้ำจิ้มอีกโบ้ย เราเลือดจะไม่ได้นะ เบิ้งไหนก็เบิ้ง เบิ้งไม่ได้ก็เบิ้งคือเขาโอ้ยสมัยใจ ผัก น้องเอ้ย มันแซ่บ เลือดสมันแตก โอ้แม่คนกันมาหอยเชอรี่ไหม โอ้หันอยู่ที่มือเลยพี่หน่อยมือเจ้าของดอกแบบมือคนอื่นมาใส่ดอกเนี้ยเดือดร้อนเด้อ เดือดร้อนบอกกอกซื้อหัวมึงเลย หาขวงวะ วางแล้ว กัดมือเจ้าของ เมื่อตัวซื้อมองความทางโอ้กัดมือเจ้าของ แซ่บนัวกัดมือเจ้าของ โอ้แขวของเต็มปาก กัดเป็นเต็มเลย เอาไว้ แซ่บ ขอโทษขออภัยกินบักสุภาพ เพราะไงผู้สุภาพไปอย่าง ไปทุ่มมาท่านมา ไปประชุมมาท่านมามันก็เลยบ่สุภาพรอพญาสุภาพมาก็เด้อ เอาหน่อยก่อน กินน้ำก่อน แห้ง เผ็ด แซ่บ เลิศสมันแตนพี่น้องเอ้ย มันเลิศ เห็นปะ โอ้ หอยเชอรี่ใส่เป็นซี่หาแกนเลยใส่แบบว่าโอ้เป็นทางรถไฟเลยพี่น้องเอ้ย มากินก่อน จะเพิ่มได้จะเพิ่มได้กินข้าวอิ่มก่อนมากินน้ำไปมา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 พี่น้อง เมื่อกี้การด่าก็ด่าหมด ด่าแล้วมันหลับมันรวย ด่าแล้วมันหลับมันรวยคือยายชมพู่ก็ด่าเลย มาหาม สุดายายชมพู่สุดำสุรวยสุดาหมดมา เลือดสมันแตนเลย ด่าเราท้องเต็มโตนะสุดาโลด มึง แต่ด่าแล้วสุรวยจะด่าแล้วสุจนสุกจะด่ามันเสียศาสตร์เกิด เมียนบ่